สวัสดีคร
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ั บ เม้าส์มันส์คันปากครับ
อ่าเต๋าทีวีพูลครับ
โชว์เมกะภพนะครับ
อ่าช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยโซโซโนนะฮะคิดกันสองคนนะฮะคิดจนหัวแทบระเบิดนะฮะเพราะว่าทั้งสองคนมีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะฮะ
อืม
นั่นก็คือพี่ขวัญพี่ลมหลินกับลูกชายนะฮะน้องต่อคุณผู้ชมนะฮะน้องต่อร้อยกว่าโล
ครับ
นะฮะแล้วก็พี่ขวัญเป็นปัญหาก็คืออ้วนแล้วก็ไขมันพอกตับนะฮะคิดสูตรกันมาแล้วก็เลือกสูตรกันมานะฮะมาออกมาเป็นตัวนี้นะฮะซึ่งพี่ขวัญบอกว่าทำไมถึงใส่สารสกัดที่มันเป็นสารสกัดที่นำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ อืม
นั่นก็คือซินไบโอติกซึ่งซินไบโอติกพี่ขวัญบอกว่ามันจะมีทั้งพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกนะฮะมีสองตัวนี้มันจะไปเคลือบกระเพาะแล้วก็ลำไส้อาหารทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่ให้ดูดซึมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอาเฉพาะที่มีประโยชน์เท่านั้นนะฮะแล้วก็เขายังมีสารสกัดจากกระบองเพชรที่จะไปกรองอีกรอบหนึ่งก็คือ
อืม
block burn นะฮะไขมันแป้งแล้วก็น้ำตาลด้วยนะฮะอะไรที่มันไม่จำเป็นถ้าเอาไปสะสมมันก็จะเกิดความอ้วนมันก็จะเกิดปัญหาน้ำหนักนะฮะ
ครับ
แล้วเขาคิดสูตรขึ้นมาน้องต่อกินนะทำให้ลูกกินเลยนะฮะสูตรนี้น้องต่อทานไปเนี่ยนะฮะแล้วก็น้ำหนักจากร้อยสองโลเนี่ยลดมาเหลือหกสิบกิโล
อืม
หกสิบกิโลพี่ขวัญเมื่อก่อนมีปัญหาไขมันพอกตับหมอบอกให้ลดน้ำหนักด่วนนะนี่ตอนนี้ไขมันพอกตับก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะ
ดีขึ้นครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยตัวซินไบโอติกนำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะเพราะว่ามันต้องสั่งเข้ามาให้โรงงานสั่งเข้ามาวันนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะฮะเรื่องความอ้วนลดแล้วไม่ลงลองมาหลายยี่ห้อแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นลองเปลี่ยนมาเป็นโซโซโนเราจัดคอร์สจัดโปรให้คุณค่ะ
จัดเลยนะครับหนึ่งกล่องราคาปกติ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวันนี้ให้คุณจ่ายเพียงแค่หนึ่งกล่องเพียงราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนโปรคอร์สรถชัวร์อย่างที่คุณแม่บอกไปครับสามกล่องวันนี้ให้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ตกกล่องละ เก้าร้อยเก้าสิบ โปรทัวร์หุ่นสวยแบบนี้เป็นโปรที่เป็นคอร์สที่น้องต่อทานนะฮะจากร้อยกิโลลดเหลือ หกสิบ โลเลยถ้าใครสนใจวิธีค้นพบของพี่ขวัญและน้องต่อแบบนี้ ไลน์ แอดด้านล่างครับที่ โซโซโนไทยแลนด์หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยกับโซโซโน by ขวัญพิลมดินนะครับ
ค่ะนะคะอ่ะต่อ
อ่ะมาเริ่มต้นกันวันนี้มามาคันปากคุณผู้ชมนะครับเราไปดูคุณเต้ปิยรัตน์หรือคุณเต้กันตนาดีกว่าครับฟาดยับขุน ชานนท์ให้ไปอยู่ที่ชอบที่ชอบนะฮะเอาละล่าสุดเกิดประเด็นไม่หยุดหลังๆเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นหนุ่ม ขุน ชานนท์ได้ร่วมงานคุณเต้เท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะพฤติกรรมของหนุ่มขุนหรือเปล่านะครับที่ไม่ค่อยจะอยู่ในกรอบสักเท่าไหร่แล้วก็ล่าสุดก็มีประเด็นดราม่าที่สนั่นหวั่นไหวในโซเชียลครับที่ขับรถชนคู่กรณีจนได้รับบาดเจ็บแต่ปัดความรับผิดชอบที่เราเคยนำเสนอข่าวกันไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดสื่อได้เจอคุณเต้ครับก็เลยถามเลยว่าในฐานะที่เคยเป็นคนสนิทกันเนี่ยว่ารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้นะครับคือเขาบอกว่าจะจะมีในช่วงหนึ่งที่เขาได้เป็นพิธีกรของรายการ The Face นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เต้ก็เปลี่ยนพิธีกรมาเป็นอองตวนนะครับ
เออ
ก็ตั้งแต่นั้นแหละถึงเริ่มห่างกันแต่ก็ยังคุยกันอยู่ไม่ได้โกรธหรือว่าอะไรเลยถามว่าตอนนี้ไม่ใช่ลูกรักแล้วหรือเปล่าก็ลูกรักเรารักลูกเราเราถึงทำแบบนี้นะครับเราถึงให้ไปเขาพิจารณาสิ่งที่เขาต้องการในชีวิตก่อนนั่นเองนะครับเลยห่างกันไป
ค่ะ ค่ะ
ส่วนถ้าขุนนะปรับตัวเรื่องของวินัยในการทำงานแล้ว ก็ต้องถามชาวโลกทั้งหมดที่เขาเนี่ยเคยให้ความรับผิดชอบขุนด้วย ว่าเขาเนี่ยพร้อมหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะมันไม่ใช่กันตนาอย่างเดียวที่เคยมอบความรับผิดชอบนี้ให้ นี่คือสิ่งที่เต้รับไม่ได้ ถ้าเป็นงานของเราเองเรายังรู้สึกว่าเรายังพอปล่อยๆไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่พอเป็นงานของคนอื่นปั๊บเนี่ยนะครับ และพอเขาเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้ เราก็ต้องหยุด
อืม
ก็ให้เขาเนี่ยอยู่ในที่ชอบที่ชอบ บอกแบบนี้แล้วกันนะฮะนักข่าวก็ฮือฮาเลยคำนี้นะฮะแบบมันดูแรงไปหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
บอกให้ไปที่ชอบที่ชอบเลยนะฮะแต่ก็ไม่มีการตัดหางปล่อยวัดนะ
เออ เออ
จะไม่มีทางเลยลูกคนไหนส่งจดหมายมาฟ้องยังไม่เคยตัดเลย แล้วก็คุณเต้ก็หัวเราะทิ้งท้ายด้วยนะครับ
ฮะ ค่ะนะคะ
เออ ก็นักข่าวตกใจเลยไปที่ชอบที่ชอบเงี้ย
ก็ ก็พูดเพื่อนฝูงกันน้องเนิงมันก็เป็นไรหรอกเออน้องเนิงไม่ว่ากันนะคะก็
โกรธกันหรือเปล่า อืม อืม เออ
น้องขุนหลังๆเขาก็มีประเด็นเยอะนะฮะประเด็นหมายความว่าเรื่องเรื่องขับรถชนคนหรือว่าเรื่องระเบียบวินัยต่างๆที่เต้เขาบอกก็แหละแล้วตอนนี้
อืม ครับ อืม
The Face มันมีอ่ะมันไม่มี
ยังไม่มี ยังไม่ได้ทำเลย
แล้วก็ไอรายการสัญญกรรมอ่ะที่ไปออกรายการช่องหนึ่งอ่ะแล้วก็โดนคนร้องเรียนก็ไม่ได้ออกอากาศแล้วนี่
เออ
ก็เดี๋ยวเขาต้องรอก่อนนะคะว่า
ครับ
จะทำรายการอะไรต่อไปต้องรอแป๊บนึงค่ะใจเย็นๆค่ะยังไงคุณเขาก็ต้องมีผลงานกับเต้อย่างแน่นอนค่ะนะคะ
อืม อืม ครับ อ่ะ นะฮะ เราไปดูนี่ดีกว่าครับ ประเด็นนะฮะ ของที่มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ คุณเป๊กผลิตโชคคืออ่าข่าวแหกโค้งของช่องจี
ค่ะ
เอ็ม ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ ล่าสุดนะฮะ คุณอั๋นภูวนาทและก็พี่แขกคำผกา เขาบอกว่าออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะฮะกรณีนี้จะเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ
ดราม่าเมื่อวันก่อนก็คุณอั๋นภูวนาทกล่าวว่าในรายการข่าวแหกโค้งเนี่ยก็มีพิธีกรสามคน คือคุณพุดเดิลนะฮะ คุณไก่สมพลและคุณคิงพีรวัตรนะฮะ ก็มีการนำเสนอข่าวคุณเป๊กผลิตโชคครับ
ค่ะ
แล้วก็อัดคลิปให้กำลังใจนักกีฬาวอลเลย์บอลแล้วก็จนกลายเป็นดราม่าพอช่วงตัดเบรกไม่ไม่ได้ปิดไมค์เสร็จแล้วทุกสิ่งอย่างมันก็หลุดออกมาเรื่องของการสัญญากงศัลยกรรมคุณเป๊กผลิตโชคเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับล่าสุดเองเนี่ยนะฮะคุณอั๋นภูวนาทบอกว่าตนเนี่ยเข้าใจว่าทำไมต้องขอโทษเพราะเป็นสิ่งที่ต้องทำและก็ควรทำแต่อีกมุมก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นขอร้องว่าอย่าดราม่ากับตน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตนเนี่ยเข้าใจแฟนคลับว่าใครได้ยินเรื่องนี้คงไม่ happy และก็เป๊กเองก็คงจะไม่
ค่ะ
happy แน่นอนนะฮะแต่อีกด้านหนึ่งก็เข้าใจอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มาอาจจะมาเข้าข้างหรือว่าคนนั้นผิดคนนี้ไม่ผิดนะฮะแต่มันเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะพูดออกอากาศ
ค่ะ
บางครั้งด้วยความที่สนิทสนมที่เรานั่งคุยอยู่กับเพื่อนๆเนี่ย
อืม ค่ะ
หลังไมค์เนี่ยเราพูดบางอย่างได้ แต่หน้าไมค์พูดไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
เออสิ่งที่ทำให้มันผิดหมดก็คือเรื่องของการลืมปิดไมค์นั่นแหละนะฮะแต่มันออกไปแล้วมันก็ต้องขอโทษนะฮะพี่อั๋นพูดแบบนี้และเขาก็ขอโทษแบบตั้งใจจริงตนเชื่อแบบนั้นนะครับคราวนี้เองเนี่ยพอพี่อั๋นพูดจบปุ๊บพี่แขกก็พูดบ้างนะพี่แขกคำผกาก็เลยบอกว่าในฐานะที่เราเนี่ยอยู่ในอาชีพที่จัดรายการเนี่ยโดยเฉพาะในยุคที่เรามีการไลฟ์เนี่ยตนเชื่อว่าร้อยละแปดสิบบทสนทนาของมนุษย์ปุถุชนเนี่ยนะครับ
เออ
คือการนินทาคนอื่น
ค่ะ
ชีวิตมนุษย์จะมีเรื่องกลไกทางการเยียวยาจิตใจ มีวิธีที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีการคลายทุกข์นะฮะได้ด้วยการวิธีวิธีการพูดเรื่องของแย่ๆของคนอื่น โดยไม่มีเจตนาร้าย ตนอยากจะให้มนุษย์ทุกคนยอมรับในจุดนี้ คนอื่นเป็นมากเป็นน้อยไม่รู้ แต่ตนเป็นเยอะ อันนี้เนี่ยพี่แขกพูดในฐานะตัวเองว่าตนเป็นเยอะในการพูดเมาส์คนอื่นอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้พี่แขกก็เลยบอกว่าคนที่ถูกพูดถึงเขาคงไม่ชอบแหละนะแฟนคลับเป๊กก็ไม่พอใจ แต่ไม่อยากจะให้มองถึงขั้นเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรง แต่ให้มองว่าเป็นอุบัติเหตุทางเทคนิคที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการการปิดไมค์แล้วกันนะครับอืมอันนี้จากพี่อั๋นแล้วก็พี่แขกไป
มันเป็นความผิดของทีมงานค่ะ การเมาส์ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ
ครับ
เราทุกคนก็ไม่มีใครเกิดมาไม่เคยเมาส์ใครแล้วก็ไม่เคยถูกเมาส์นะคะมันเป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะบุคคลสาธารณะที่จะถูกเมาส์หรือคนทำข่าวที่จะเมาส์บุคคลสาธารณะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไปโทษเขาสามคนไม่ถูกหรอกค่ะเพราะว่า
เราต้องมองการผิดพลาดใช่ไหม
มันเป็นผิดตรงที่ทีมงานไม่ยอมเอาเสียงลง นะคะมันตัดเข้าสปอตแล้วไม่เอาเสียงลงสามคนนี้ก็เลยซวยไง มันไม่มีใครหรอกนั่งทำข่าวแล้วอ่านแต่ข่าวแล้วไม่เมาไม่เมาแขกแล้วไม่มองหน้าแขกที่ที่ออกอากาศอยู่ มันเมาของทุกคนค่ะพี่เต๋าพูดเลยพี่เต๋าทำตรงนี้มายี่สิบปี
ครับ
แต่ว่า เวลาจะเมาส์เนี่ยมันก็ต้องหนึ่งเนี่ยก็คือตัดเบรกไปเรียบร้อยแล้วได้ยินแต่เสียงสปอตแล้ว
ก็ค่อยว่ากัน
เออไม่ใช่เมาส์แบบว่า
ออกอากาศอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กำลังปิดกำลังปิดแล้วเกิดเมาส์ติดพันไงเกิดเมาส์ติดพันพอเมาส์ติดพันไปเสร็จปั๊บเนี่ยเสียงมันก็ออกไง แล้วทีมงานก็คงจะเป็นเด็กใหม่เพิ่งจบ
ปิดไม่แบบว่ายังทำไม่ทันอ่ะ
ทำไม่ทันเป็นเป็นรายการสด
ครับ
รายการสดและเป็นรายการใหม่
เออ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่ทำไปเนี่ยโปรโมทรายการหรือเปล่าหรือว่าเมาส์จริง เราไม่สามารถหาคำตอบได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ค่ะนะคะก็แก่รุ่นนี้ต้องมานั่งขอโทษเด็กก็น่าเกลียดเนาะเออนะคะ
แต่มันก็เป็นข้อผิดพลาดที่ก็ต้องออกมาขอโทษแหละก็ผิดพลาด
ก็บอกเลยว่าแก่รุ่นนี้ก็ยังต้องมานั่งขอโทษเด็กมันก็ไม่สมควรแล้วไง บางคนเนี่ยก็ไม่ชอบให้คนนั้นคนนี้มาเมาตัวเองมีคนมาเล่าให้พี่เต๋าฟังบอกไม่ชอบปากพี่ หนึ่งในสามพิธีกรคนนี้แหละบอกไม่ชอบปากพี่แล้วตัวเองก็ไม่ได้ต่างอะไรจากกูก็เมาไม่ได้แค่แล้วเมาเห็นไหมล่ะทุกวันนี้ก็เมาหลุดออกอากาศเห็นไหมล่ะกูนี่ยังแค่เขียนนะกระซิบบอกกันแต่กูไม่เมาใครออกอากาศ เมาแบบกูก็เขียนเขียนแล้วไม่ให้ใครรู้กระซิบบอกไม่ให้ใครรู้ นั่นแหละหนึ่งในสามนั่นแหละมีคนมาบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบพี่เต๋าแต่ฉันก็เข้าใจความความรู้สึกนะว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบฉันเขาก็ฉันก็เข้าใจความรู้สึกเขาทั้งทั้งเขาเนี่ยฉันชอบเขามากตั้งแต่สมัยฉันเป็นเด็กๆฉันชอบเขามากเลย นะโอ้โหฉันเขาเป็นไอดอลฉันเลยอ่ะเออแต่ว่ามีคนมาบอกว่าเขาไม่ชอบเธอมีคนมาเล่าให้ฉันฟัง ฉันก็ไม่สนใจก็เรื่องของมึง ไม่สนใจ
ครับ
อืมนะคะ
อ่ะเดี๋ยวพักเบรกกันดีกว่าในช่วงนี้ฮะอ่ะยังไม่จบ
เคยไหมแบบว่ามีแบบว่าเป็นไอดอลเราตอนเด็กๆเนี่ย
เบรกกลับไปอีก เออ
แล้วพอวันหนึ่งเราต้องอ่านข่าวเขาอะ
เออ
แล้วอาจจะมีแบบแซวบ้างกัดบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนมาบอกว่าเขาบอกเขาเกลียดมึงเขาไม่ชอบมึงอะ
อืม
มึงเคยไหม
ไม่เคยยังไม่มีอะดิ
กู กูนี่เคยนี่แหละนี่แหละนี่แหละหนึ่งในสามนั่นแหละแต่ไม่ใช่ไม่เราไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเพศไหนนะคะหนึ่งในสามคนนี้นั่นแหละเออกูก็ชอบมันมากแต่เตหาสมัยก่อนมันเปิดแต่ของมัน
เออ อืม อืม
นั่นแหละนะฮะตอนนี้ก็โดนด้วยของตัวเองก็นั่นแหละสมน้ำหน้านะคะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณโซโซโน่ค่ะคุณผู้ชมนะฮะอย่างที่บอกไว้นะฮะน้ำหนักมันก็ต้องลงด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญในสุขภาพก็ต้องดีด้วยนะฮะอย่างพี่ขวัญกับลูกเนี่ยเขามีปัญหาจริงก็เลยคิดสูตรนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปเอาสารสกัดที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาใส่เข้าไปด้วยนั่นก็คือซินไบโอติกมันมีทั้งพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกนะฮะตัวนี้จะไปเคลือบลำไส้ทำให้อ่าไม่ต้องไปดูดซึมอาหารมันอาจจะกินเยอะแต่ดูดซึมอาหารไม่ได้มันก็เข้าไปน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการลดกับการควบคู่ในการบริโภคอาหารมันก็สำคัญ
อ่ะ ครับ ครับ
ยิ่งกินน้อยแล้วก็ทานโซโซโน่ไปเนี่ยอย่างน้องต่อเนี่ยเห็นไหม
อืม
หกสิบกิโลอ่ะร้อยกว่าร้อยสองโลเหลือสี่สิบอ่ะเอ้ยเหลือหกสิบอ่ะลงไปสี่สิบโลอ่ะ
อืม ครับ ใช่
เขาก็เลยยังทำได้คุณก็ต้องทำได้นะฮะวันนี้จัดโปรพิเศษให้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ จัดเลยครับหนึ่งกล่องปกติราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับแต่วันนี้นะฮะให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่งกล่องเท่านั้นนะครับและมีโปรคอร์สลดชัวร์ครับซื้อสามกล่องครับให้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทตกราคากล่องละเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองโปรทวงหุ่นสวยแบบนี้สนใจ ไลน์แอดด้านล่างที่โซโซโนไทยแลนด์หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย by ขวัญพิลมดินนะครับ
อ่ะพักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ